เร็วๆนี้ของคุณและเขาจะเป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน แปดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟแล้วก็คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ เป็นคนอบอุ่นจริงใจนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆ แต่ว่ามีความสุขุมอ่อนโยนนะคะ แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆ เป็นคนที่มีความอ่อนโยน แต่ว่าความเข้มแข็งที่มีอยู่ภายในหัวใจของคุณนั้นไม่แพ้ใครนะคะ มีทั้งความพยายาม มีความอดทนนะคะ มีการรอคอย มีการเฝ้าคอย แม้ว่าตอนนี้จะรู้สึกทรมานกับการเฝ้าคอย กับการรอคอย กับการต่อสู้ฝ่าฟัน รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งนั้นขนาดไหน คุณก็ยังคงยืนยันที่จะรอแล้วก็ยืนยันที่จะทำสิ่งนั้นต่อไปนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นรักทางไกลรักออนไลน์ที่จะต้องใช้ความอดทนความพยายามความซื่อสัตย์มากๆนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างว่าเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 10ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา พลังงานชัดเจนมากๆนะคะ มาทั้ง2ถ้วยแล้วก็10ถ้วย เหมาะสมคู่ควรสำหรับการรอคอยกับการอดทน ความพยายามของคุณมากๆ เป็นคนที่รักคุณด้วยหัวใจ มีความซื่อสัตย์จริงใจนะคะ มีความหวังดีกับคุณ อยากให้กับคุณเฉพาะสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆนะคะ อยากดูแลนะคะ อยากเทคแคร์คุณ อยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ อยากอยู่เคียงข้างคุณนะคะ อยากเป็นที่ที่ปลอดภัย เป็นบ้านที่ปลอดภัย เป็นคนที่คุณสามารถพูดคุยด้วยทุกเรื่อง เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณสบายใจที่สุด พลังงานของเขาในตอนนี้ หากว่าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกัน พลังงานของเขาคือคนที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานทุ่มเทในการทำงานเพื่อสร้างฐานะของตัวเองมากๆนะคะ เก็บตัวเก็บใจไม่ให้ใครเลยนะคะ ในหัวใจของเขามีเพียงแค่คุณ อยู่ห่างไกลกับคุณ ชีวิตของเขาไม่มองใครเลย ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เพียงเพื่อหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้กลับมาดูแลคุณมาอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่ารักทางไกลหรือว่ารักออนไลน์ของคุณนะคะ คนที่คุณเฝ้ารอเฝ้าคอยคนที่คุณเก็บหัวใจไว้ให้ พลังงานของคุณที่ขึ้นมาอาจจะรักเขามากๆ 8 ดาบนะคะ คุณก็ปิดตัวปิดตาปิดใจไม่มองใครเลย เก็บไว้ให้เขาคนเดียว ซึ่งพลังงานของเขาที่ขึ้นมาก็เหมาะสมคุ้มค่าแล้วก็คู่ควรสำหรับความรักของคุณมากๆเช่นกันนะคะ เรามาดูกันว่าเร็วๆนี้ของคุณและเขาจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต่อจากนี้ในระยะเวลาใกล้ๆนี้หน่อย อัศวินถือไม้นะคะ การติดต่อการเดินทางนะคะ อาจจะได้พบหน้าพบเจอกันก็ได้นะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ กาลเวลานะคะ ระยะทางที่ห่างกันนะคะ พิสูจน์หัวใจของคุณ มีห่างกันก็มีเกณฑ์ได้ใกล้กันนะคะ หนึ่งไม้นะคะ การเริ่มต้นแรงกำลังใจเป็นพลังของกันและกัน สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องราวที่คุณรอคอย เรื่องราวที่คุณเฝ้าคอยนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เป็นข่าวดี เป็นสถานการณ์ดีๆนะคะ ควีนถือดาบนะคะ ชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมานะคะ การแก้ไขปัญหา แฮงแมนนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณเฝ้าคอย แล้วก็ยังไม่เกิดขึ้นสักทีนั่นเองนะคะ ความลับ สิ่งที่ซ่อนไว้นะคะ สิ่งที่ในใจคุณปรารถนา สิ่งที่คุณเฝ้าคอยรอคอยนะคะ เร็วๆนี้ของคุณและเขาจะเป็นยังไง มีเกณฑ์ว่ารักทางไกลอาจจะได้พบหน้าพบเจอกันนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ไม่ได้ยาวนานมากนักนะคะ แต่ก็ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกัน มีความสุขร่วมกัน มีรอยยิ้มร่วมกัน ได้รับข่าวดี ได้รับสิ่งดีๆที่ เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ภายในหัวใจของคุณนะคะ บางคู่อาจได้พบเจอ แต่คนที่ไม่ได้พบเจออาจจะได้รับข่าวดีจากคนที่คุณรอคอยที่คุณเฝ้าคอยนั่นเองนะคะ แต่ว่าการพบเจอกันครั้งนี้ การติดต่อกันครั้งนี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนิดหนึ่ง เพราะว่าแฮงแมนกับ The High Priestess ที่ขึ้นมาก็คือปัญหาอุปสรรคเดิมนะคะ ก็คือความห่างไกลที่มีในตัวคุณนั้นก็อาจจะมีต่อไปอีกสักพักหรือว่าสักระยะหนึ่งนั่นเองนะคะ